เมืองทองธานีเนี่ยอยู่มาก็หลายสิบปีแล้วเอ่อ Impact ก็ ยี่สิบห้า ปีด้วยเหมือนกัน ทั้งเมืองทองธานีทั้ง Impact หรือทั้งบริษัทบางกอกแลนด์เนี่ยก็เราเราก็ตลอดเวลาเนี่ยเราก็ทำด้วยใจ เราก็ใจสู้ พวกคุณก็คงจะรู้กันดีว่ามันก็ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะ ก็ก็อย่างที่บอกแหละครับ ก็ถ้าไม่ใจสู้ ถ้าไม่ตั้งใจเนี่ยผมว่าวันนี้เราก็อาจจะไม่ได้อยู่ได้ถึงถึงถึงวันนี้นะครับ ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสภาพคล่องของบริษัทเรื่องเงินสดเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นตัวที่สำคัญ เพราะว่าถึงจะเป็นวิกฤตยังไงก็ตาม ก็เราก็ยังต้องกินข้าวเนาะเราก็ยังต้องมีค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นจะผ่านวิกฤตยังไงก็ตามเนี่ยผมว่ากระแสเงินสดมันก็ต้องมีเพียงพอ คือ สามสี่ ปีที่ต่อจากนี้เราจะทำยังไงหรือว่าเราจะทำอะไร โมเดลของการสร้างเมืองทองธานีเนี่ย ก็หลักๆก็เกิดจากคุณปู่ แล้วคุณพ่อที่ใช้คอนเซปต์ของฮ่องกงเนี่ยที่เป็น Satellite City ก็คือการอยู่ในที่ที่สามารถทำงาน พักแล้วก็ entertain ในในที่ที่อยู่ใกล้ๆ ไม่ต้องออกไปข้างนอก ไม่ใช่ว่าแบบบ้านอยู่ที่นี่แล้วก็ออกไปทำงานข้างนอก หรือว่าไม่ต้องไปไกลเพื่อที่จะได้ entertainment หรือได้กินข้าวอะไรเนี่ยก็คือมันทุกอย่างก็อยู่ที่เดียวกัน ก็อันนี้เป็นคอนเซปต์ที่อยู่มาผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่สิบ ปี แล้วตอนนี้มาถึงยุคตอนนี้เนี่ยผมว่าเรื่อง Digital Lifestyle เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่กันอีกนานมาใช้แบบกับชีวิตประจำวันมากขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตที่อยู่ที่นี่โดยที่มีตัวดิจิทัลมาเสริมเพื่อให้ตอบโจทย์ของความต้องการของผู้อยู่อาศัยที่อยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นในในในมุมในดิจิทัลเนี่ยเราก็อาจจะแบ่งเปลี่ยนได้หลายหมวดก็คือหนึ่งคือการที่ส่งเสริมให้ร้านค้าเนี่ยการรับ คิว อาร์ code เราก็อาจจะต้องไปดีลกับพวกแบงค์ให้มีระบบให้มีอะไรที่ลงให้เขาเพื่อให้เขาสามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค อย่างทาง Impact เองเราก็มีระบบ ที่สร้างขึ้นมาไว้สำหรับ สำหรับ recruit สำหรับจ้าง พนักงานรายวัน ก็เราก็ใช้อันนั้นก็เป็นระบบ Impact Keep Me มีมีผู้อยู่อาศัยที่นี่ แล้วก็มีถึงนักเรียนแล้วรอบๆเนี่ยที่เขาสมัครเข้าไป แล้วเขาจะได้ถูกแจ้งว่ามันมี Impact ต้องการ มีพนักงานรายวันตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้ ต้องการอาจจะมีเป็นเป็นเชฟอาจจะต้องการเป็นเด็กเสิร์ฟ หรือจะต้องการแบบดูพวก information counter อะไรเนี้ยก็จะมีมีระบบเนี้ยที่มามาจัดการ กับคำคำการความต้องการของการจ้างพนักงานรายวัน คือ Smart City เนี่ยมีอยู่มีอยู่คอลัมน์หนึ่งเนี่ยมันจะเกี่ยวกับพวก เอ่อ transportation เกี่ยวกับ mobility คือการที่มี มีรถไฟฟ้ามาเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยมีอีก option หนึ่งที่สามารถเดินทางโดยที่ไม่ต้องไปใช้ รถยนต์หรือว่า รถเมล์หรือว่ารถบัสก็เป็นอะไรที่มาตรงเวลาไม่รถติดไม่มีเจอปัญหาเรื่องราคาขึ้นลงแต่ถ้าเรามีรถไฟแล้วลูกค้าที่เข้าออกเลิกที่จะใช้รถไฟฟ้ามันก็อาจจะแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างได้แล้วก็รวมกับ พวก traffic control ที่เราอยากจะอัปเกรดอยากจะอัปเดตเนี่ย มันก็จะทำให้ experience ของคนที่จะมาเข้าออกที่นี่เนี่ยน่าจะดีขึ้น ส่วนหนึ่งคือลูกค้า ที่จัดงาน เขาก็ มีความเชื่อมั่น กับการจัดงานที่นี่ได้ประสบความสำเร็จ เขามีความเชื่อมั่นกับ Service ที่เราให้เขากับคนที่มาดูงานคือเราไม่ใช่ดูแลเฉพาะแค่ลูกค้าจัดงานอย่างเดียวเราดูแลถึง ถึงลูกค้าที่มาเดินดูงานด้วยเพราะว่า เอ่อพวกเราก็มีความเชื่อว่าถ้า ลูกค้าของลูกค้าก็คือผู้ดูงานไม่อยากมาเดินดูงาน งานของลูกค้าเราก็ไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นการที่เราให้บริการเนี้ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราไปบริการลูกค้าเราอย่างเดียว ก็ผมว่าอันนี้ก็เป็นจุดแข็งของเรา เอ่อพื้นที่ของเราก็ใหญ่กว่าคู่แข่ง ก็ทำให้ลูกค้าก็สามารถขยายงานได้ เรื่อยๆก็ก็ผมว่าพวกนี้ก็จะเป็นเหตุผลที่ทำไมลูกค้าก็ ก็อยากจะมาจัดงานที่นี่